พราหมณ์ในที่นี้เราไม่ได้เกิดมาแต่พราหมณ์โดยกำเนิดแต่เราเป็นสมมุติพราหมณ์คือพราหมณ์ผู้บัณฑิตผู้ประกอบพิธีพราหมณ์หรือเขาเรียกกันว่าโหรา เริ่มเดิมทีก็ นะครับ จากการเป็นพิธีกรตามงานต่างๆแล้วก็ไปศึกษาสรรพวิชา ในส่วนของไสยเวทจากครูบาอาจารย์จากครูเสนพุ่มศรีจากครูจำปาสิงห์ทอง ซึ่งท่านได้เรียนวิชาจากสายหลวงพ่อดิ่งวัดวังวัวแล้วก็สายพระอาจารย์ลังวัดบ้านอำเภอ แล้วก็ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ทวนปุตสวโรหลวงปู่อ่องถาวโร แล้วก็เริ่มประกอบพิธีมาก็ประมาณ10 กว่าปีเห็นจะได้ ในส่วนของความเชื่อและความศรัทธานั้นในสมัยโบราณการตั้งแต่เป็น 2,000 ปีมาแล้วก็ประกอบพิธีการไหว้เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่ในหน่วยงานของ ราชการหรือส่วนต่างๆนั้นเมื่อจะประกอบพิธีเป็นมงคลนั้นก็จะได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ ไม่ได้รับรู้รับทราบก็ถือว่าอาจจะผิดตามประเพณีแต่โบราณซึ่งเราสืบสานกันมาเป็น 2,000 ปีแล้วเพราะฉะนั้นการกระทำหรือความเชื่อตามประเพณีแต่โบราณนี้ก็จึงสืบทอดกันมานะครับเพื่อเป็นมรดกตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ลูกนั้นพักพญามรมาเกื้อหนุนพญาแรพญาโมมาค้ำจุนเกื้อการุณในการงานพิธีอีกทั้งเทพฝ่ายเหนือสารพัดขอจงรัก
ในส่วนของบทบาทซึ่งผมนั้น เขาเรียกกันว่าโหราเศรษฐยุทธหรือว่าบัณฑิตผู้ประกอบพิธีพราหมณ์นะครับก็จะมีหน้าที่ในการ เป็นสื่อหรือว่าเป็นทูตนะเป็นตัวแทนของท่านเจ้าภาพซึ่งมีความรู้ไม่เท่ากับผู้ประกอบพิธีผู้ประกอบพิธีก็จะเป็นสื่อเป็นตัวแทนได้กล่าวบอกกล่าวเทพพยดาเจ้านะก็เท่ากับบทบาทสำคัญก็คือเป็นสื่อกลางนะไม่ใช่ผู้ลิขิตชีวิตของเจ้าภาพแต่เป็นผู้ชี้แนะแนวทางนำทางให้เจ้าภาพไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
เทวาติโอมนามัสสิตวาอธิประติงข้าแต่พระศรีตีพิษพิสิทธิสุทธรัตนางกติคุณนดุลยเทพมหิทธิมเหสวราศีบรมปรเมศตุลสัพพวรสาริดำรงศักดิ์แรเอกอัครปฏิรหัสวัชชารินปิ่นโพธทิพยเทวราชแรมรนิวาสผู้รักษาผู้สัปดาห์พิธีเลิกในภู
ในส่วนของหลายท่านนะที่ได้ รู้จักแล้วก็พบเจอในส่วนของผมนั้นโหราเศรษฐยุทธหรือว่าทีมงานมนพราหมณ์จากจังหวัดจันทบุรีนั้นนะก็มีหลายบทบาทแล้วก็หลายหน้าที่บางหน้าที่นั้นเราเป็นพิธีกรตามงานบวชงานบุญงานแต่งงานงานเททองหล่อพระหรือว่างานบุญต่างๆที่เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรืออีกบทบาทหนึ่งนั้นผมเป็นโหราผู้ประกอบพิธีทางไสยเวทหรือว่าไสยศาสตร์นะเช่นได้ไปประกอบพิธีขอที่ปลูกบ้านประกอบพิธียกเสาเอกเจิมเสาเอกประกอบพิธีในการบวงสรวงเชิญเทพยดาเจ้าเป็นสื่อกลางนะให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาในเทวดาหรือเทพยดาเจ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราท่านทั้งหลายนะจะเรียกใช้กันในบทบาทของในส่วนใดทีมงานโหราเศรษฐยุทธหรือว่าทีมงานมนพราหมณ์นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0649985638 นะครับติดต่อหรือว่าปรึกษาในการที่เราจะได้ รู้หรือว่าช่องทางในการดำเนินชีวิตบางสิ่งเราอาจจะติดขัดสิ่งไหนที่อาจารย์มีประสบการณ์หรือผ่านมานั้นอาจารย์ก็จะได้แนะนำช่องทางให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าให้พวกท่านทั้งหลายนะได้พ้นจากความทุกข์ยากในครานั้นไปนะครับ